ครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปลาซูมงที่ผมหั่นไว้แล้วว่าไปพี่น้องเบิ่งครับนี่แครอท นี่วุ้นเส้นนะพี่น้องนะอันนี้เครื่องตำเครื่อง เป็น หอมแล้วก็พริกไทยพี่น้องนี่ครับที่ว่าผัดใส่แหนมซูมงครับนี่ครับ ไปพี่น้องไปผัดกับพี่ซี ครับผมหลังจากเขาหั่นมันหม้อหั่นแล้วพี่น้องเนาะใส่เครื่องลงไปเลย หัวมันหอมยังไงแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับคั่วครับไล่แล้วเอาปลาใส่เลยนะครับ ปลามันไหลต้องใส่หม้อนี่พี่น้อง ไม่ <laughs> ได้ใส่ไก่ผัก นี่ นี่ ผัดใส่มันสุกแล้วมันที่เก็บได้เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง นี่ครับ ผัดปรุงรสให้มัน แซ่บตามใจพี่น้อง <laughs> มันนี่พี่ซีได้ปลามาเลย มาผัดใส่ห่อนะ แหนมซูมุ่งครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ผัดอีกจักหน่อยแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับหลังจากเราผัดได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเนาะนะครับ นี่ ใส่วุ้นเส้นเลยนะพี่น้องเด้อ ผัดให้เขานุ่มไปน้ำกันเลยครับ แครอทเลยครับ นี่ คลุกเข้ามันเข้ากันเลย น้ำพันจะปรุงรสด้วยพี่น้องเนี่ยว่านี่มัน ปลามันสุกกันพี่น้อง เรากองไว้มันแห้งพี่น้องเอ้ยห่อ เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์คุณ น้ำอยากก็มาทอดกิน นี่ครับ นี่ครับ ครับ ครับผม หลังจากเขาปรุงเอ่อขัวมันสุกแล้วพี่น้องเนาะ ปรุงรสไปด้วยกันเลยครับ น้ำตาล สองช้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปรุงรสไปด้วยกันพี่น้อง แหนมซูโม่ ขาดไม่ได้ครับเด้อผงไก่นะพี่น้องเด้อ ซุปข้าวนอบ้านเฮานะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงกับน้ำกับพีซีนะครับเด้อ แป้งนัวจากน้อยนะพี่น้องเนาะ มีรสชาติ พริกไทยเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ คนให้มันเข้ากันเลยแบบนี้พี่น้องเลย นี่ครับ มีซีผัดจนสุกเลยพี่น้อง ซิมมึงนะพี่น้องเนาะ หลังจากเขาปรุงรสไปแล้ว อืม ได้แล้วพี่น้อง ผมก็ว่าแซ่บไปแล้วบัดนี้ครับ มามันเลยครับเรือประกองน้ำไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยห่อพี่น้อง นี่ครับหลังจากผมมาใส่ตะกร้าไว้ให้มันเย็นแล้วให้มันน้ำเบิดให้มันน้ำมันแห้งนะพี่น้องเนาะนี่พอมาห่อครับมันจะเจ็บได้โดนครับ ครับผม หลังจากเขาผัด ใส่ แหนมซุบงไว้เนาะพี่น้องเนาะเย็นแล้วเขาก็มาพักไปแล้ว นี่ครับ หาซื้อน้ำทองตลาดนี้ขายเลยครับเด้อแผ่นปอเปี๊ยะ นี่ครับ ครับ ครับผมขอเวลาแกะแผ่นแป๊บหนึ่งพี่น้องไปจะห่อพี่น้องมึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม หลังจากห่อห่อแกะแผ่นมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ มาห่อด้วยกันเลยห่อตามกับพี่ซีนะครับเด้อ ใส่ไข่แดงเหมือนเดิมพี่น้อง หลังจากห่อ ผัดไว้เรียบร้อยแล้วครับเนาะห่อตัวนี้อีกน้อยนะพี่น้องผมค่อยแซ่บ นี่ครับมาเลยครับ ห่อกับพี่ซีเลยป้าบเข้าไปเลยครับแหนมซุมงครับ อืม นี่ครับเสียออกมาประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหนมซุมงครับ เมนูง่ายๆนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกิน พี่น้องผม ไปไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดติดตามพี่ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับ กดติดตามมาพี่ซีเด้อครับเด้อ สู้ไปด้วยกันครับ นี่ครับ แหนมซูโม่ พี่น้องครับ นี่ครับ จะลืมทาไข่นะครับ บ่ทาไข่บ่ติดได้พี่น้องเลย มาเลยครับมา ห่อแหนมไปด้วยกันครับนี่ ปาบเข้าไปเลยครับนี่ แหนมซูโม่ นี่ครับ จะออกมาประมาณนี้แล้วพี่น้องนะ ห่อได้แล้วพี่น้องไปทอด โอ้ยแซ่บกินกับน้ำจิ้มไก่ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องครับคันผัดไว้แบบนี้แล้วบ่บ่เสียเด้พี่น้อง เพราะว่าปลาก็สุกแล้วอะไรก็สุกหมดแล้วเครื่องปรุงสุกหมดแล้ว เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ครับ ใส่ตู้เย็นไว้นี่ครับแผ่นก็บ่ตายครับ นี่คันคันห่อแบบนี้บ่แผ่นบ่ตายครับคันห่อผัดใส่แล้ว นี่ครับ พี่น้องไปลองลองให้กินมื้อนะครับเด้อ สิว่าโอ้สิแม่นคำพยีซีฝรั่งเศสเด้สิว่าเด้ นี่ครับ ห่อเข้าไปเลย นี่ครับ มาครับมาห่อกับพีซีครับ ห่อไว้ด้วยกันเลยนี่ครับ มาครับเด้อ ฝากสวัสดีครับทั่วโลกพี่น้อง พี่ซีจะใส่ใส่หลายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเฮาเฮ็ดกินเฮา ทอดแบบว่ากินเต็มปากเต็มคำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ คันเอาผัดใส่เรื่องที่บ่แตกเด้พี่น้องนี่ เอาไปทอดแล้วโอ้ยแก่นปังเลยพี่น้องเลย อย่างอ้อยเลย นี่ครับ สู้ไปด้วยกันพี่น้อง เอาหัวใจวัดกันเลยครับ การแลกเปลี่ยน ทรัพย์สินนะพี่น้องเนาะ เจ้ากดในคอยคอยกดในเจ้าที่ครับ มันก็ต้องมีจุดสำเร็จนะพี่น้องเนาะครับผมจะห้อย พี่น้องมึง แป๊บนึงแล้ว ขอเวลาอีกสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ครับผม หลังจากห่อจากสักพักนึงแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับ แหนมสุโบงครับ มาครับ มาห่อกับพี่ซีต่อเลยครับ ห่อไปเลยด้วยกันเลย ฝากสวัสดีทั่วโลกนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปพี่ซีห่อแหนมสุโมงเลยครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเป็น พี่ซีกันต่อไปนะครับเด้อ นี่ครับ งามๆห่อไปด้วยกันครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ สู้สู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง เอาหัวใจวัดกันเลยพี่น้องเด้อ สี่ไปเลยหัวใจเลยครับ หัวใจที่บอกว่าติดตามบ่ติดตาม คือจังใดมาจังใดหัวใจเขาที่บอกเองนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สู้สู้ไปด้วยกันนะพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ผมก็ที่ขอฝาก คลิปห่อแหนมซูมง ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้นะครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ยีซีเด้อครับเด้อ ครับ ขอคำว่าสวัสดีครับพี่